พิธีจบการศึกษารับใบปริญญาที่อเมริกา ใช่แล้วในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงเวลาที่ส่วนตัวนั้นเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วนั่นเอง แล้วก็จะบอกว่าพิธีจบการศึกษาปีนี้มันพิเศษหน่อย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ยุคของเราในปี 2020 เนี่ยไม่ได้มีพิธีจบการศึกษาในระดับมัธยมปลายนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นพิธีฉลองเรียนจบของพวกเราเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นั่นเอง โดยที่มหาวิทยาลัย UC San Diego ที่สันได้เรียนนะฮะ จะมีวิธีรับใบปริญญาทั้งหมด 3 วันด้วยกัน โดยในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของวันที่ 2 ด้วยกัน นั่นก็คือนักเรียนที่จบปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกทุกคนทั่วมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือมาเดินด้วยกันแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่าและมีความสุขมากๆเลยทุกคนนะฮะ ความพยายามมุมานะของพวกเรานั้นมันส่งผลแล้ว คือแบบส่วนตัวยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรียนจบแล้วจริง ๆ คือแบบเฮ้ยมันดีใจมาก อ่ะ เดี๋ยวมีต่อ part 2นะทุกคน